ท็อตแนมฮอตสเปอร์มีทางเลือกใหม่หลังจากที่ล้มเหลวในการเจรจากับเปาโล ฟอนเซกา โดยงานนี้พวกเขาเล็งที่จะทาบทามเจเนโร กัตตูโซกุนซือชาวอิตาเลียนซึ่งอยู่ในช่วงว่างงานพอดีหลังแยกทางกับฟิออเรนติน่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาสเปอร์เตรียมเดินเครื่องทาบทามเจเนโร กัตตูโซกุนซือชาวอิตาเลียนเข้ารับตำแหน่งนายใหญ่ไก่เดือยทองหลังจากการเจรจากับเปาโล ฟอนเซกาโค้ชจากโปรตุเกสล้มเหลว เดนเน่ เลวีประธานสโมสรสเปอร์พยายามที่จะหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อมาแทนที่โชเซ่ มูรินโญ่ที่โดนปลด ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าได้เปิดการเจรจากับอันโตนิโอ คอนเต้และมาริโซ โปเชติโน่แต่สุดท้ายดีลไม่ประสบความสำเร็จ ขณะที่ในรายของฟอนเซกาซึ่งตอนแรกดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นและน่าจะมีการแต่งตั้งเป็นนายใหญ่คนใหม่ แต่สุดท้ายดีลต้องล้มอย่างน่าเสียดายโดยเหตุผลมาจากเรื่องของการเงินเป็นหลัก อย่างไรก็ตามสเปอร์มีทางเลือกใหม่ทันที เดอะมิเรอร์สื่อดังในอังกฤษรายงานว่าตอนนี้พวกเขาเล็งที่จะเจรจากับกัตตูโซซึ่งอยู่ในช่วงว่างงานหลังจากแยกทางกับฟิออเรนติน่าเมื่อวันพฤหัสที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา กัตตูโซในวัย 43 ซึ่งมีประสบการณ์ในการคุมปีศาจแดงดำเอซีมิลานและนาโปลีตัดสินใจโบกมือลาทัพพ่วงมหากาฬทั้งที่เพิ่งรับงานได้เพียง 23 วันเท่านั้น โดยปัญหาส่วนใหญ่น่าจะมาจากปัญหาแนวความคิดที่ไม่ตรงกันกับบอร์ดบริหารในเรื่องของแผนการเสริมทีม ท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรดังจากอังกฤษตัดสินใจยกเลิกการเจรจาดึงเจเนโร กัตตูโซตำนานสายพันธุ์ดุชาวอิตาลีเข้ามารับงานเป็นกุนซือคนใหม่แล้วหลังแฟนบอลต่อต้านจนโลกโซเชียลแทบระเบิด ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้สื่อกีฬายักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปรายงานว่าแดเนียล เลวีเพิ่งล้มเลิกการเซ็นสัญญากับเปาโล ฟอนเซกาอดีตกุนซือโรม่าไปหมาดๆเพราะเจรจากันเรื่องจ่ายภาษีไม่ลงตัวจึงได้เบนเข็มไปหาเจ้ากัตจังแทนโดยหวังปิดดีลให้ได้เร็วที่สุดเพื่อจะได้เริ่มงานกันทันที แต่หลังจากทั้งสองฝ่ายเปิดโต๊ะเจรจากันได้ไม่นานก็มีรายงานว่าเลวียุติโปรเจกต์นี้ลงแล้วด้วยตัวเองเนื่องจากเหตุผลหลายอย่างโดยรายงานระบุคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเรื่องของทัศนคติและทิศทางการทำงานเพราะกัตตูโซดูเหมือนจะรับมือยากแถมยังเพิ่งออกจากฟิออเรนติน่ามาหมาดๆทั้งที่ตกลงรับงานได้เพียง3สัปดาห์ เหตุการณ์ต่อมาคือสาวกไก่เดือยทองทั่วโลกโดยเฉพาะในอังกฤษพอได้ทราบข่าวว่าท่านประธานสโมสรตัวเองดอดเจรจากับกัตตูโซก็รู้สึกไม่พอใจ เพราะตำนานแข้งเอซีมิลานรายนี้เคยให้ความเห็นถึงกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือ LGBTQ เอาไว้ค่อนข้างรุนแรงแถมเคยเหยียดเพศเชื้อชาติคนอื่นจนตกเป็นข่าวใหญ่โตมาแล้วด้วย นั่นทำให้แฟนบอลสเปอร์แสดงพลังต่อต้านการกระทำของแดเนียล เลวี โดยการติดแฮชแท็กว่า No to Gattuso จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์และโลกโซเชียลมีเดียสำหรับชาวอังกฤษยาวต่อเนื่องจนถึงวันนี้ อย่างน้อยที่สุดการตัดสินใจของเลวีก็บรรเทาความเดือดดาลของแฟนบอลลงไปได้ค่อนข้างมากแต่หลังจากนี้ไปทางสเปอร์ก็จำเป็นจะต้องเร่งหากุนซือคนใหม่ให้ได้โดยด่วนไม่งั้นอาจส่งผลกระทบเสียหายต่อทีมในฤดูกาลหน้าเพราะเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะเริ่มโปรแกรมปรีซีซั่นแล้วนั่นเอง แฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งทีมชาติอังกฤษตั้งเป้าพาทีมไปถึงฝั่งฝันด้วยการคว้าแชมป์ยุโรปหนนี้มาครองให้ได้ อังกฤษทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เข้าถึงรอบตัดเชือกฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซีย ในศึกยูโรหนนี้ก็เปิดหัวด้วยการคว้าชัยชนะเหนือโครเอเชีย ซึ่งแฮร์รี่เคนเผยว่าเป้าหมายอันดับแรกสุดในชีวิตค้าแข้งก็คือการคว้าแชมป์กับทีมชาติ ผมคิดว่าการคว้าแชมป์กับอังกฤษเป็นความใฝ่ฝันและเป็นเป้าหมายสูงสุดเสมอ ผมคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสวมเสื้อตัวนี้เป้าหมายก็คือชัยชนะ แน่นอนว่าเราไม่ได้แชมป์รายการเมเจอร์มาเป็นเวลานานแล้ว เราทุกคนมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่พิเศษและผมก็ชอบความท้าทาย ผมรักที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายนั้น แน่นอนมีงานอีกมากที่ต้องทำและรายการระดับเมเจอร์ไม่ใช่ทีมที่จะคว้าแชมป์กันง่ายๆแต่การได้รับโอกาสเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมและแน่นอน และนักเตะคนที่เหลือเราต้องทำให้ประเทศของเราภูมิใจสร้างความภูมิใจให้กันและกันสร้างความภูมิใจให้กับเพื่อนและครอบครัว การสวมเสื้อตัวนี้และทำอย่างนั้นแน่นอนการคว้าแชมป์รายการใหญ่ก็เช่นกัน ผมจะสู้ทุกอย่างทำทุกอย่างซึ่งผมก็รู้ว่าคนอื่นจะทำทุกอย่างและทำให้มันเกิดขึ้น